สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful นะครับผมวันนี้ก็พามาดูการทำ ice cream หรือไอติมเนาะแบบ ว้าวเลยนะครับผมเพราะว่า ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน <laughs> ครั้งแรกนะผมอันนี้ก็คือจากที่กระบี่เนาะอืมที่กระบี่ที่ว่าผมไป มา ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมากระบี่นะครับผมก็อยู่ที่ตลาด Ao Nang Night Landmark นะผมเป็นตลาดกลางคืนเนาะก็อยู่ตรงตลาดนพรัตน์เออไม่ใช่พูดผิด <laughs> อยู่ตรงหาดหาดนพรัตน์ธารานะครับผมก็คือขับไปเราจะเจอมังกรน่ะ รูปมังกรโลโก้สีแดงๆนะครับผมเข้าไปเลยนะผมก็หาที่จอดรถเอาเนาะที่จอดรถเยอะแยะนะครับผมและอย่าลืมดูระบำไฟที่นี่ที่นี่มีระบำไฟด้วยนะครับผมแล้วก็มีของกินหลากหลายมากๆของกินเยอะมากทั้งเสื้อผ้าของฝาก ทุกอยู่ในเนี้ยครบทุกวงจรเลยนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นครั้งแรกก็เลยแบบอืม อยากให้ผู้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะก็เป็นการทำไอติม ice cream ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกสิแบบเป็นเอ่ออาจจะมีมานานแล้วแหละแต่เราไม่เคยเจอเนาะประมาณนั้นก็อืม ฝรั่งเยอะกินเลยฝรั่งเขาจะทึ่ง เขาคงทึ่งอะเพราะว่าเขามุงกันเต็มอันนี้ก็คือผมมาถ่ายมาถ่ายทีหลังเนาะตอนแรกคนมันเยอะมาก นะครับผมก็ไปหาเดินเล่นก่อนแล้วก็มาถ่ายอืม เพราะว่ามันจะใกล้เข้าสู่ การเล่นระบำไฟแล้วเออเป็นจุดไฮไลท์ของ จังหวัด เขาเรียกว่าจังหวัดกระบี่นะสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเนาะเห็นไหม ก็คือเราอยากเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็เลือกของเราตามใจชอบของเราเลยเราแบบโอเคอะอืมนะครับผมก็ชุดหนึ่งก็ร้อยหนึ่งนะครับผมประมาณนั้น ก็ถือว่าทำสดๆใหม่ๆถือว่าโอเคนะ คือเราอยากทานรสชาติแบบไหนเราก็จัดไป นะครับผมอืม นะแหมเขาก็จะใส่เทนมใส่ใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรอะเขาเรียกว่า โอเลเหรออืมประมาณนั้นแหละอืมบางคนก็จะใส่สตรอเบอรี่บางคนก็ใส่กล้วยเออใส่ผลไม้ใส่สับปะรดคือแล้วแต่ไหม ก็แล้วแต่บางคนก็มีมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มีมันมีหลากหลายรสมากเลยอะคือแบบ เฮ้ยถ้าไปถ้าไปอะลองลองไปทานดูอะอร่อยอร่อยนะครับผมแต่ก็ อ่าลิ้นใครลิ้นมันนะใช้ดุลพินิจเอา <laughs> ก็วันนี้ก็ขอให้ท่านจงมีความสุขเนาะประมาณนี้ก็คือเป็นนำเสนอเล็กๆน้อยๆมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะผมมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับขอให้ทุกท่าน เที่ยวอย่างมีความสุขเนาะมีความสุขเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมมีความสุขทุกท่านอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับผมลูกสตรอเบอรี่แบบเป็นลูกๆเลยนะครับผมแล้วก็มาสับ เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีการแต่งใส่ครีมใส่อะไรนะครับผมโอเคลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกท่านพบกันใหม่ในผลงานต่อไป